สวัสดีครับเพื่อนๆสวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็คือเปลี่ยนลุคมากๆเลยนะครับผมยาวปกหูเลยนะครับเรามาเปลี่ยนเป็นลุคผมสั้นนะครับก็คือตัดออกเยอะ หลายคนหลายท่านนะครับเพื่อนๆมือใหม่ผมเหมือนกันนะครับตัวผมเองก็กลัวนะครับแต่ก่อนนี้คือช่างใหม่นี่จะกลัวผมยาวมากๆไม่รู้จะเริ่มยังไงไม่รู้จะไปยังไงนะครับ จบงานไม่จบสักทีหรือจบงานช้าอะไรประมาณนี้นะครับวันนี้เราจะมี เคล็ดลับเทคนิคมาแบ่งปันกับเพื่อนๆนะครับ ก่อนอื่นเลยแบ่งผมนะครับจุดเดิมนะครับจุดตัว Y จุดตัวนี้นะครับก็คือแบ่งทั้งสองข้างนะครับแต่ที่เปลี่ยนแปลงก็คือผมจะขึ้นด้วยเบอร์6นะครับ ไม่ได้เบอร์4เบอร์2เหมือนแต่ก่อนนะครับจะใช้เบอร์ยาวเพราะว่าอะไรเพราะว่าต้องเผื่อนะครับเรายังไม่เห็นลายเห็นกรอบเห็นทรงผมไม่รู้ว่าผมหนาบางบางทีผมหนาผมยาวจริงไถออกมาตรงนี้เห็นกระดูกหรือว่าแบบบางไปเห็นกระดูกเยอะอย่างนี้นะครับมันก็จะไม่เหมาะทีนี้เราขึ้นเบอร์6ไว้เลยแล้วก็ เปลี่ยนแปลงอีกอย่างหนึ่งก็คือแทนที่จะไล่ลงมาไล่ระดับมาข้างล่างผมกลับถอดฟันรองแล้วก็ใช้การเก็บขอบลบมุมยก1 2 3นะครับเห็นคนผมอยู่หลังหวีนะครับเก็บขอบลบมุม ยก1 2 3ตามสเต็ปของผมเองนะครับทำไมต้องทำแบบนี้ทำไมต้องรัดขั้นตอนเพราะว่าการที่เรามาเก็บขอบลบมุมอย่างเงี้ยมันจะเห็นกรอบทรงลายผมมันจะเห็นว่าโอเคนะเปิดข้างมาประมาณนี้ความยาวประมาณนี้หลังทุยก็ขึ้นมาประมาณนี้มันจะเริ่มเห็นทรงผมที่ดูชัดเจนขึ้นมาแล้วก็เหมือนโอเคเลยเหมือนคนไม่ยาวมากแล้วมาตัดนะครับทั้งที่ยาวนะครับข้างบนนี้ยังไม่แตะเลยนะครับเราแค่เก็บขอบลบมุมเฉยๆจากนั้นก็ขึ้นปกติเลยครับผมหน้า AB นะครับไถ AB ขึ้นด้วยเบอร์ 4 เหมือนถ้ารัดขั้นตอนก็คือเราจะเพิ่มขั้นตอนแรกเข้าไปเท่านั้นเองแล้วทีเนี้ยเรากลับมา step เดิมแล้ว step เดิมก็คือ step ทั่วไปที่ผมตัดเลยก็คือขึ้นทรงเบอร์4เปิดข้างหลังทุยหรืออะไรก็ช่างก็คือผมจะใช้ประมาณนี้นะครับไถหน้า AB ขึ้นทรงด้วยเบอร์4ให้รอบเลยนะครับ ข้างก็คือเปิดข้างก็คือดึงขึ้นไปเป็น90เลยนะครับทีเนี้ยเราเก็บมันก็จะเฉียงออกนิดนึง เบอร์2ลดลงมาเองปกตินะครับทีนี้ก็เปลี่ยนนะครับหลังจากขึ้นเบอร์4ด้านข้างด้านท้ายทอยเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็เป็นเปิดข้างหลังทุยเรียบร้อยเนี่ยเราก็ลดระดับความสูงโดยการใช้เบอร์2นะครับใช้เบอร์2เก็บมาเหมือนแบบครึ่งหนึ่งเลยนะครับก็คือฐานผมแล้วก็เชื่อมตรงกลางระหว่างเบอร์4ที่ขึ้นไว้เลย ทีนี้มันก็จะเห็นกรอบเห็นทรงผมที่แบบชัดเจนเห็นไหมครับ สวยเนียนแต่ผมจะไม่เหมือนก่อน แต่ก่อนโทษทีครับก็คือไม่ได้ เก็บให้แบบสั้นลงไปเลยหรือเป็นเบอร์1เบอร์อะไรเลยนะครับจะจบสังเกตว่าจะแปลกอีกจุดหนึ่งก็คือจะเหมือนจบที่เบอร์2แต่ที่จริงเราเก็บรายละเอียดนะครับแต่ด้วยว่ายาวมากๆสั้นไปเลยทีเดียวเนี่ยไม่ใช่เฉพาะตัวเราเองนะครับที่จะตกใจลูกค้าก็ตกใจเพราะฉะนั้นค่อยๆเก็บรายละเอียดนะครับอีกอย่างหนึ่งมันจะกันได้ง่ายจิกกันมันจะเห็นชัดเจนเพราะว่าอะไรเพราะว่าเบอร์2เนี่ยเวลาเรา มาวางตัวเลขเก็บขอบแล้วก็แบบกันเนี่ยจิกเนี่ยมันจะเห็นชัดเจนนะครับเราเห็นไหมครับว่าจุดหนายังมีอยู่นะครับเป็นหลุมเป็นบ่อแล้วก็เอาหวีก็ได้ครับเอาหวีเก็บเอา 0.5 แตะสะบัดแต่ยังไม่ได้ขึ้นสูงหรือเก็บรายละเอียด ขาวเลยไม่ใช่นะครับผม ทีนี้แหละครับที่ว่ากลัวๆกันที่ผมยาวออก 50% หรือครึ่งหนึ่งเลยเป็นยังไงนะครับก็ เอากิ๊บที่เราแบ่งไว้ทั้งสองข้างนะครับออกแล้วก็ฉีดน้ำนะครับ ผมยกลงมาตัดเนี่ยยกขึ้นเนี่ยครับ อยู่ตรงหูนะครับไม่ใช่ตรงหน้าผากกลาง ไอ้กลางหน้าผากเลยนะครับเห็นไหมครับดึงมาระหว่างหูซ้ายหูขวานะครับก็คือไม่ได้ดึงตรงข้างหน้ามากนะครับเพราะเหมือนว่าเรายังไม่ตัดข้างหน้าเป็นกำหนดความยาวนะครับถ้าปล่อยตอนนี้ก็ยังผิวนะครับแล้วอีกอย่างสังเกตว่าผมไม่ทำไกด์ไลน์ก็คือปกติผมจะระหว่างคิ้วดึงไปข้างหลังใช่ไหมครับแต่อันนี้เหมือนว่ายาวมากเหมือนกันกับขึ้นด้วยเบอร์6นะครับก็จะทำลัดขั้นตอนก็คือเราเอาความยาวออก 50% หรือครึ่งหนึ่งเพื่อให้เป็นแบบมันสั้นลงแล้วเราจะได้ตัดดูลายดูอะไรได้ง่ายอย่างนี้นะครับก็คือเอาความยาวออกก่อนแต่ยังไม่ได้เข้าทรงไม่ได้เข้าอะไรนะครับ ดูนะครับอันนี้คือยังไม่ได้เก็บรายละเอียดนะครับก็คือตัดให้สั้นก่อนเฉยๆทีเนี้ยเราก็ยังกลับมาเป็น step เดิมนะครับถ้าคนผมสั้นผมจะเริ่มอย่างนี้ถูกไหมครับดึงตรงกลางมาเห็นไหมครับตัดช่อกลางก่อนเลยจากระหว่างคิ้วซ้ายคิ้วขวามาถึงเชื่อมมาถึงตรงกลางแล้วก็เชื่อมไปท้ายทอยแล้วก็ไปจุดทุยนะครับมันจะเป็นเส้นโค้งนะครับมันจะเป็นจากจุดทุยไปข้างหน้านะครับข้างหน้าเนี่ยจะไม่ได้โค้งลงจะตรงนะครับแต่ข้างหลังมันจะเริ่มโค้งลงทีเนี้ยเราก็ตัดซ้ายกับขวานะครับไปหาตรงกลางเห็นไหมครับตรงกลางจะสั้นกว่านิดนึงเห็นไหมเวลาคีบขึ้นมันก็จะโค้งจากขวาเนี่ยไปหาตรงกลางเป็นเส้นโค้งนะครับเป็นยูคว่ำนั่นเองนะครับแล้วก็จากซ้ายนะครับก็เอาจากตรงกลางแล้วก็โค้งลงด้านซ้ายเห็นไหมครับด้านซ้ายมือของลูกค้านะครับผมเห็นไหมครับ เวลาเราหันหน้ามองอย่างนี้ก็เป็นขวามือของเรานะครับทีนี้ท้าย ด้าน เชื่อมเสร็จทั้งสองเนี่ยนะครับ มันก็จะทื่อใช่ไหมครับทีนี้เราก็ใช้ฟันปลาเลยครับเก็บ เลยตรงกลางขึ้นมาอย่าเอา 50% นะครับเอาแค่ 30% นะครับแล้วคือตรงปลายนะครับไม่ใช่เอาลงลึกแค่แบบนิดเดียวนะครับ1 2 3 1 2 3แล้วก็อย่าลืมนะครับว่าเอ็นไปเยอะๆเห็นไหมครับผมเอ็นไปเยอะๆเลยครับไม่ได้ตัดอยู่ตรงฉาก90องศาก็คือหวีไปไกลๆนะครับหวีไปไกลๆหวีให้เอ็นโคนไปเยอะๆแล้วก็สับ1 2 3 1 2 3สับอย่าซ้ำย้ำอยู่กับที่นะครับเอ็นไปข้างหน้าเรื่อยๆนะครับยก1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3เห็นไหมครับแล้วก็เห็นไหมโคนผมนะครับเห็นไหมเพื่อนๆสังเกตว่าผมจะเอ็นไปให้มันแบบเหมือนผมมันจะล้มแล้วล้มไปเลยจุด90องศาก็คือเอ็นโคนให้เห็นอยู่หลังหวีนะครับแล้วก็อย่าเอากลางหรือว่าอย่าเอาลงลึกนะครับผมจะสับแค่ นิดเดียวเห็นไหมครับแค่ปลายขยิบ1 2 3 1 2 3อยู่งั้นเลยครับ นี่ก็จะเป็นทรงเข้าทรงเข้าง่ายนะครับทีนี้ผมอยากถามความเห็นเพื่อนๆอีกอย่างหนึ่งนะครับว่าระหว่างที่ผมเร่งแล้วก็อธิบายแบบนี้ร่วมรัดไปแบบนี้ กับให้ผมตัดช็อตที่ว่าเดินไปหยิบบล็อกหรือแบบฉากที่ ไม่ชัดหรือฉากไม่สำคัญออกไปแล้วก็เอาแบบช้าๆกับเร่ง speed time แล้วก็อธิบายแบบนี้เพื่อนๆชอบแบบไหนนะครับตรงนี้นะครับผมไม่ไปเห็นไหมครับผมไม่ไปทั้งที่เราแบ่งเราอาจจะซ้ายกับขวาลูกค้าอาจจะปัดไปทางนู้นแล้วผมมันปัดไม่ไปนะครับอันนี้เคล็ดลับอีกอย่างหนึ่งผมจะแบ่งนะครับให้ตรงนะครับอย่างนี้ไม่ได้ไหมครับผมแบ่งหลายรอบมากๆดูนะครับเห็นไหมครับยังไม่ตรงครับจุดนี้ก็ต้องแบ่งอีกแบ่งซ้ำให้มันจนมันละเอียดเป็นเส้นตรงแบบนี้นะครับ เวลาผมที่มันหวีไม่ไปปัดไม่ไปหรือผมมัน ปลอมปลแหลมออกมาอย่างนี้นะครับ เราสามารถแบ่งซ้ายขวาอาจจะไม่เท่ากันนะครับเราอาจจะแบ่งฝั่งเนี้ยสูงขึ้นได้นะครับบางทีคนที่ขวัญอยู่อีกข้างหนึ่งมันชี้มันเดี่ยวมาเราสามารถแบ่งไม่เท่ากันแล้วปัดไปแต่ทั้งนี้และทั้งนั้นนะครับเราต้องคุยและอธิบายกับลูกค้านะครับ ถ้าพี่ปัดไปตรงนี้นะตรงนี้มันจะออกมาอย่างนี้มันจะย้อยอย่างนี้นะแล้วพี่เป็นคนปัดซ้ายหรือปัดขวาหรือพี่เสยตั้งอะไรอย่างเงี้ยเราต้องพยายามพูดคุยกับลูกค้านะครับไม่มีใครเก่งนะครับแต่เราจะได้ใจลูกค้าเท่านั้นเองนะครับ ซ้ายขวาเป็นยังไงครับพี่คิดว่ายังไงครับถ้าเราไม่เซ็ตเราคิดเผื่อไว้ไม่เซ็ตหรือพี่จะปัดมาทางซ้ายหรือพี่ปัดมาทางขวาหรือพี่เสยตั้งครับโอเคหรือยังครับสับตรงข้างหน้าออกอีกไหมครับพี่ต้องการให้ฝั่งซ้ายสูงกว่าฝั่งขวาให้มันปัดมาทางซ้ายหรือว่าไปทางขวาครับเราพยายามพูดเป็นประโยคเปิดนะครับแล้วก็พูดให้ลูกค้า สามารถกล้าที่จะโต้ตอบแล้วก็ที่จะบอกเราได้นะครับบางคนใช้ประโยคปิดนะครับอย่างที่เคยพูดหลายๆคลิปประโยคปิดคืออะไรโอเคนะครับพี่ได้แล้วครับอย่างนี้สวยแล้วครับพี่อย่าพูดแบบนี้นะครับก็คือพยายามได้ไหมครับตรงนี้บางอีกสไลด์อีกตรงนี้ต้องสูงกว่าไหมครับถ้าพี่ปัดไปทางซ้ายอะไรอย่างนี้ประมาณนี้เขาเรียกว่าประโยคเปิดทำให้ลูกค้ากล้าที่จะบอกหรือแนะนำหรือว่า เปลี่ยนแปลงที่ว่ามันดูไม่ดีเลยพี่เปลี่ยนอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนี้นะครับอันนี้ก็เป็นเทคนิคเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆนะครับในการพูดสังเกตว่ายังเป็นดำเป็นอะไรอยู่นะครับแต่เราจะเก็บคือเห็นไหมครับว่ายังไม่ได้เก็บเป็นเบอร์1นะเบอร์2อยู่ผมก็อาจจะบางนิดนึงเห็นไหมครับทั้งที่ดูหนาเส้นใหญ่นะครับแต่ คนกระดูกเยอะเนี่ยสังเกตได้เลยว่าคนกระดูกเยอะจะเป็นอย่างนี้ครับมักจะแบบออกมาแล้วเห็นกระดูกเห็นอะไรเงี้ยมันจะดูไม่สวยไม่เหมือนคนที่มีเนื้อเยอะๆนะครับทั้งที่ดูหนาอยู่แต่ถ้าเอาสั้นเลยมันก็จะบางด้วย ขนาดสั้นแล้วแต่ยังไม่เอาขาวให้ลูกค้านะครับ สำหรับตัวนี้ก็มีนะครับกันขอบแกะลายตัวนี้นะครับอมตะมากๆเลยนะครับร่องแต่ง บางเรียบร้อยนะครับผมพร้อมใช้งาน ตรงนี้หลุมตรงนี้เราก็จะมาเก็บอีกรอบนึงนะครับไม่ได้เอางานแบบนี้นะครับก็คือตอนนี้ก็ลงมีดโกนแล้วนะครับก็คือ ทำลายแบบนี้ไว้อย่าลืมนะครับเพื่อนๆผมอยากถามเหมือนกันนะครับว่าชอบแบบไหนก็แนะนำคอมเมนต์ได้ใต้คลิปนะครับว่าให้เร่ง speed ทำเวลาแบบนี้แล้วก็อธิบายแบบนี้กับเอาเหมือนเดิมแค่ตัดให้ส่วนกระชับหรือแบบให้กระทัดรัดแล้วก็อธิบายนะครับผมหวังว่าเพื่อนๆคงจะได้รับประโยชน์จากคลิปนี้ไม่มากก็น้อยนะครับโชคดีมีความสุขทุกคนขอบคุณและสวัสดีครับ